โลกจะเปลี่ยนแปลงเพราะ Cryptocurrency Cryptocurrency มีผลต่อโลกปัจจุบันอย่างไร วันนี้เราไปดูกันครับ
Bit Bangkok.
วันนี้มาพบกับผมไอ Bit Bangkok ถ้าตอนนี้เรากำลังนึกถึงผลกระทบต่อโลก Cryptocurrency เราคงต้องมุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยี BlockChain หลายคนคงคิดว่ามันจะสำคัญยังไงใช่ไหมฮะ แต่ทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับว่าทำไมธนาคารขนาดใหญ่ในโลก รวมทั้งประเทศไทยก็สนใจเงินดิจิทัลเหล่านี้ เช่น Bitcoin และ Ethereum เป็นต้น ที่จริงแล้วนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจอาจไม่ใช่สกุลเงิน แต่เป็นเทคโนโลยี BlockChain ที่น่าติดตามยิ่งกว่านั้นครับ เทคโนโลยี BlockChain นั้นนะฮะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นจากระบบแนวคิดของธนาคารแบบเดิมๆ ด้วยระบบธนาคารแบบเดิมนั้น จะใช้วิธีบริหารจัดการแบบรวมศูนย์ คือการที่ธนาคารเป็นผู้เก็บข้อมูลลูกค้า ถ้าเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวของบัญชี ก็ต้องนำสมุดบัญชีไปคัดกรอง หรือที่เรียกกันว่า Up Book Bank นั่นเองนะฮะซึ่งเราจะเห็นเฉพาะข้อมูลของตัวเอง และธนาคารก็จะมีภารกิจที่จะต้องทำการระบุตัวตนของลูกค้าเองทำให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของบัญชี ไม่สามารถเบิกถอนเงินออกจากบัญชีได้ง่ายๆนะฮะทำให้ธนาคารเป็นตัวกลางทำธุรกรรมให้กับลูกค้า แต่การทำงานด้วยระบบนี้ทำให้เห็นความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชี และตรวจสอบได้ง่ายนั่นเองครับ ซึ่งทำให้มีความมั่นคงแข็งแรงในระดับหนึ่ง จนมีโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งที่เริ่มต้นคิดระบบขึ้นมาใหม่ แล้วโปรแกรมเมอร์คนนี้นะฮะใช้แนวคิดที่ว่าไม่ต้องมีตัวกลาง ที่จะมาควบคุมระบบทางการเงินอีกต่อไป แต่จะใช้โปรแกรมอัลกอริทึมนะฮะมีความเสถียรแบบเดียวกันของทุกคนในเครือข่าย โดยการทำธุรกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต้องให้ทุกคนได้รับรู้ แล้วบันทึกธุรกรรมเหล่านั้นไว้ที่บล็อก แล้วบันทึกต่อๆไปเป็นลูกโซ่นั่นเอง ที่เราเรียกกันว่าบล็อกเชนนั่นเองนะฮะระบบใหม่ทำให้ตัวกลางอย่างธนาคารหายไปทันที ซึ่งธนาคารแบบเดิมนั้นอาจไม่รวดเร็ว แต่ระบบใหม่อย่างบล็อกเชนใช้ระบบการเก็บข้อมูลแบบกระจาย โดยทุกข้อมูลจะเชื่อมโยงกันทั้งระบบ ถ้ามีรายการใหม่ๆเข้ามาในระบบทุกระบบจะรับรู้ และต้องการการตรวจสอบข้อมูลทั้งเครือข่ายที่เรียกว่า Consensus Network จึงทำให้เกิดการขุดเงินดิจิทัลขึ้น ก็คือการขุด Bitcoin อย่างที่หลายๆ คนคุ้นหูนั่นเองครับ สำหรับเรื่องที่ทุกคนส่วนใหญ่อยากรู้กันนะฮะว่า Cryptocurrency จะมีแนวโน้มอย่างไรต่อไปในอนาคต ตอนนี้เทคโนโลยีที่จะปฏิวัติโลกจริงๆ ไม่ใช่สกุลเงินดิจิทัลแต่เป็นบล็อกเชนเพราะคุณสมบัติของความรวดเร็ว โปร่งใส ต้นทุนต่ำ ไม่ต้องมีตัวกลาง นอกจากจะใช้การโอนเงินดิจิทัลอย่าง Bitcoin แล้ว ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายทาง การใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนจะช่วยให้สังคม ไร้เงินสดเป็นจริง และรวดเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะที่ผ่านมาเราคงประสบปัญหาทุกๆ สิ้นเดือน เมื่อเราต้องโอนเงินผ่าน internet banking ที่ระบบจะล่มเพราะมีคนใช้บริการเป็นจำนวนมากพร้อมๆกัน ด้วยระบบธนาคารเป็นศูนย์กลางทำให้เวลามีข้อมูลมารวมกันทีเดียวเป็นมากๆ ในเวลาเดียวกันจะเกิดปัญหาระบบล่มได้อย่างง่ายดายแต่หากเราใช้ BlockChain เข้ามาแทนที่ระบบเดิม จะหมดปัญหานั้นทันที เนื่องจากข้อมูลไม่ต้องรวมศูนย์ผ่านคนกลางอีกต่อไป เรื่องระบบล่มลืมไปได้เลยครับ ประโยชน์ด้านการซื้อขายหุ้น การซื้อขายหุ้นนั้นเป็นอะไรที่ใช้ความปลอดภัยอย่างสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชำระราคา และส่งมอบหลักทรัพย์แบบ Net Settlement หากใช้เทคโนโลยี BlockChain เข้ามาช่วยจะทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเวลาเดียวกันจะเกิดปัญหาระบบล่มได้อย่างง่ายดายแต่หากเราใช้ BlockChain เข้ามาแทนที่ระบบเดิม Statement ระหว่างประเทศทำให้ได้เวลาการ processing ที่สั้นลง และต้นทุนต่ำ การสร้างสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ การยืนยันความเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ของมีค่าต่างๆ และอีกมากมายที่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะฉะนั้นนะฮะ การกำเนิดขึ้นของ Cryptocurrency เบื้องหลังมีเทคโนโลยี BlockChain ที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ด้วยเทคโนโลยีที่กระจายข้อมูลแบบแม่นยำ จะทำให้ระบบเดิมที่ต้องรวมศูนย์เข้าไปอย่างธนาคาร และหน่วยงานต่างๆ อาจทำให้ได้รับความนิยมน้อยลงนั่นเองครับ และจุดอ่อนของระบบเก่าที่ไม่สามารถรองรับธุรกรรมที่เข้ามามากมายในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งสังคมในยุคต่อไปการทำธุรกรรมในลักษณะเหล่านี้จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อมูลจะทับถมจนระบบเดิมต้องยกเลิกไปเอง และทำให้ระบบใหม่อย่าง BlockChain เข้ามาแทนที่ในที่สุดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Cryptocurrency เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมฮะ ในส่วนของคลิปวิดีโอหน้า ผมจะมาพูดถึงการขุด Bitcoin คืออะไร แล้วตอนนี้ขุดยังจะคุ้มอยู่ไหม รอติดตามเลยครับ
What's behind those blue eyes?